สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรา ซึ่งวันนี้นะครับผมมาในหมวดของเมาส์นะครับผมตัวนี้เป็น NEOLUTION E-SPORT CYBORG RGB มาอีกแล้วตระกูล RGB นะครับสุดยอดมากๆสำหรับตระกูล RGB ของ NEOLUTION ผมจะบอกไว้เลยนะครับ เพราะว่าทั้งเรื่องแสงและเรื่องขนาดของเขานี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวกล่องกันก่อนนะครับผมในส่วนของตัวกล่องนะครับด้านหน้าอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้โอ้โหอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับบอกว่ามี6 hotkey ก็คือมี 6 ปุ่มนั่นเองนะครับมีไฟ RGB 16.8 ล้านสีด้วยกัน DPI เขาก็บอกตัวเลขเลยว่าอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันด้านในแล้วกันนะฮะรายละเอียดมันเยอะซะเหลือเกินนะครับในส่วนของด้านข้างกันบ้างตัวนี้ก็จะบอกรายละเอียดแบบเมื่อตะกี้เลยนะครับก็บอก rate FPS ด้วยในการส่งข้อมูลนะครับว่าเป็นอย่างไร มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังเขาบอกเลยตัวเบอร์เริ่มว่าสามารถรองรับบ้างระบบปฏิบัติการไหนรองรับบ้างสำหรับเมาส์ตัวนี้นะครับแล้วก็จะบอกนะครับในส่วนของผู้ขายนะครับว่ามาจากไหนอะไรยังไงเลขทะเบียนผลิตวันที่เท่าไหร่มีบอกหมดเลยนะครับรายละเอียดดีมากๆเลยตัวนี้ก็สามารถเปิดได้ด้วยนะครับผมดูตัวสินค้าด้านในนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวสินค้ากันเลยดีกว่าว่าลักษณะจะเป็นอย่างไรนะครับเชิญชมเลยฮะ โอ้ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับสำหรับเจ้า NEOLUTION cyborg RGB นะครับผมโอ้โหอะไรจะสวยงามขนาดนี้ไฟ RGB อะไรจะงดงามขนาดนี้นะครับไม่เคยเห็นมาก่อนโอ้โห ตัวนี้นะครับมีอะไรมาให้บ้างก็มีแค่ตัวเมาส์นะครับที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะฮะ และรูปแบบการออกแบบนะครับผมในส่วนของด้านหน้าทุกคนก็จะเห็นแบบนี้นะครับนี่นะฮะออกแบบมาเลนเว้าลักษณะของดีไซน์ของเขาก็ออกแบบซึ่งในแต่ละส่วนเขาก็ออกแบบมาตัดส่วนให้มัน ดูแตกต่างนะครับดูมีระดับมากขึ้นนะครับเป็น cyborg นะครับตามชื่อของเขาเลยนะฮะเห็นไหมครับก็จะมีสีตัวนี้ด้วยเป็นสี เทาๆนะครับในส่วนของด้านข้างกันบ้างด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นหนืดๆนะครับเพื่อเวลาเราจับเนี่ยจะได้ถนัดมือนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้มีแสงออกมาด้วยเห็นไหมครับก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับในส่วนของฝั่งนี้กันบ้างในส่วนของฝั่งนี้ก็คล้ายๆกันครับมีตัวนี้มาเพื่อไม่ให้ลื่นมือนั่นเองเวลาใช้ในส่วนของข้างๆก็จะเป็นปุ่มนะฮะด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับบอกลักษณะของ DPI การส่งข้อมูลและส่วนต่างๆนะครับนี่นะฮะให้ดูกันหลายๆรอบนะครับ ในส่วนของดีไซน์นะฮะ ตัวนี้นะครับวัสดุก็ไม่มี metal panel มาผสมเป็นพลาสติกล้วนเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นสายถักด้วย ซึ่งก็นำสัญญาณได้ดีแน่นอนนะครับ ซึ่งหัวก็เป็นหัว USB 2.0 นะครับ ในส่วนของปุ่มนะครับ ตัวนี้มีทั้งหมด 6 ปุ่มด้วยกันนะครับ ก็นับเลย 1 2 3 DPI รวมกันเป็น 1 เลย 4 5 แล้วก็ 6 นะครับ มาสู่ฝั่งข้างๆนี้ก็รวมกันเป็น 6 พอดีนะครับ ก็เป็นค่ามาตรฐานนะครับที่เขาหาปุ่มมาให้นะครับ 6 ปุ่มเป็นมาตรฐานของเมาส์ที่อยู่ในระดับนี้ระดับเดียวกันนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวนี้มีไฟ RGB 16.8 ล้านสีตรงนี้ซึ่งมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ จากที่ทุกคนเห็นตอนนี้มันจะเปลี่ยนไปตามเกรดของแสงนะครับค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนั่นเองให้เราได้เห็นนะครับ เห็นไหมฮะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับผม DPI ตัวนี้สามารถปรับระดับได้ถึง 5 ระดับด้วยกัน ซึ่งต่ำสุดอยู่ที่ 800 DPI สูงสุดอยู่ที่ 4,000 DPI นะครับผมก็ถือว่าเป็นเมาส์ที่คู่ควรแก่การนำมาใช้ เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของเสียงกดกันบ้างนะครับ ผมว่าเสียงของเขาจะเป็นลักษณะอย่างไร เดี๋ยวเรามาฟังกันฮะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ นี่แหละครับคือข้อมูลที่ผมรวบรวมมาให้สำหรับลูกค้าทุกท่านที่สนใจเจ้าตัวนี้นะครับ NEOLUTION E-SPORT CYBORG RGB นั่นเองสำหรับใครที่สนใจนะครับ เจ้าตัวนี้เข้าไปสั่งซื้อกันได้ในเว็บ ok2home.com ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ Facebook แล้วก็ Line Instagram เช่นเดียวกันเข้ามาติดตามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมช่องทางการชำระเงินมีให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น AirPlay นะครับWallet นะครับบัตรเครดิตหรือว่าจะเป็นชำระเงินปลายทางเลือกได้นะครับ เอาที่สะดวกทุกท่านเลยนะครับผมเลือกมาให้แล้ว จัดมาให้แล้วก็ไปใช้บริการกันซะนะฮะ อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยสุดท้ายเหมือนเดิม ขอบคุณที่รับชมฮะ